คืนนี้ฮะมนุษย์เงินเดือนก็รวยโคตรได้ คืนนี้เราจะมาคุยกับ ผู้หญิงในตำนานของวงการบาร์บีคิว <laughs> เอาละครับคุณบุ๋มพร้อมไหมครับ
ต้องพร้อมแล้วค่ะ
พร้อมแล้วนะครับ จำได้ไหมครั้งแรกที่เรารู้สึกว่าฉันเกิดมาเพื่อสิ่งเนี้ยเพื่อเป็นนักการตลาดแถวหน้าของเมืองไทยนี่คือเมื่อไหร่
คือ เราแค่รู้สึกว่า ไม่เคยคิดว่าชีวิตจะต้องเป็นยังไงนะคะแต่เราเชื่อว่า
ครับ
ถ้าทำปัจจุบันดี
ครับ
เดี๋ยวอะไรอะไรมันก็ดีเองเราไม่ได้คิดว่าเราประสบความสำเร็จนะคะเราแค่ว่าวันนี้มันก็ตอบโจทย์ในจุดที่เราตั้งเป้าตรงนี้อยู่
อืม
เราสนุกกับ journey ที่กำลังจะไปเป็นคนที่ชอบคิดว่าเฮ้ยแบบ อีก2 ปีเราจะเป็นยังไงวะอีกปีนึงจะเป็นยังไง แต่จะสนุกกับวันเนี้ยสนุกกับวันเนี้ยวันนี้เราได้เจอกันเรามันเป็นบุญกุศลที่วันนี้เรารู้จักกัน
หมายถึงว่าวันนี้คุณ happy กับสิ่งที่คุณมีอย่างเงิน ชื่อเสียง วัตถุความสุขคือ มันครบหรือยังเรารู้สึกว่าเต็มหรือยัง
คือ พี่เคยเป็นอย่างนี้ป่ะคะคือเราประมาณแบบหลายปีก่อนนะเราเป็นคนคิดตลอดเวลาแบบเฮ้ยแม่งคนเราเกิดมาทำไมวะบุ๋มคือ
เกิดมาทำไม
เกิดมาทำไมอะค่ะเราอะหาคำตอบนี้มานานมากค่ะเฮ้ยเราเกิดมาทำไมวะตอนเราเด็กๆเนี้ยสมมติเราเคยเงินเดือน10,000ใช่ไหม พูดแบบงี่เง่าเลยว่าคนนี้ทุกคนอาจจะเคยเป็นแบบเฮ้ยพอได้เงิน 35,000 ชีวิตเราคง fulfill มากแล้วเราก็แบบไปเรื่อยๆจนวันนึงเรามาค้นพบว่าเฮ้ยจริงๆแล้วแบบ
ใช่
เงินเท่าไหร่มันคือคำตอบของชีวิตวะ
อืม
มันไม่ใช่นี่หว่า จนไปเราไปเจอ moment ที่มันเหมือนมันพลิกความคิดอะค่ะวันนี้เลยแบบรายการก็เกิดนะว่าแบบเรารวยจริงๆแล้วเราว่าเรามีเงินน้อยกว่าคนอื่นเยอะค่ะแต่ว่าเราวันนี้เรามีความสุขอะ
อืม
รวยความสุข
อืม
มากๆ
เดี๋ยวเราคุยกันต่อไปเรื่อยๆในไลฟ์เดี๋ยวคุณจะเห็นว่าบางทีความสุขที่แท้จริงมันไม่ได้วัดแค่ด้วยเม็ดเงินอย่างเดียวนะมันจะมีดัชนีอื่นอีก
คือเรา ใช่ถูกต้อง
ใช่ไหมฮะ
เงินเป็นสิ่งสำคัญแต่ไม่ใช่ทุกอย่างในชีวิต
วูดดี้รู้ละไลฟ์นี้เหมาะกับอะไรรู้ไหมทำทันทีคนที่เป็นเจ้าของร้านอาหาร
อืม
เนาะทุกคนฝันว่าจะเปิดร้านอาหารแต่ไม่รู้ว่าเฮ้ยฉันจะทำยังไงให้มันประสบความสำเร็จเดี๋ยวคุณส่งคอมเมนต์มาอยู่ยังไงให้มีความสุขผมเชื่อว่า
ทำยังไง โอเค อ่ะ
99% ของคนที่ดูเนี่ยเป็นลูกจ้าง
อ่ะ
และเขาอยากจะอยู่ให้มีความสุขและอยาก
ค่ะ
มีฐานะที่ดีเป็นที่รักของเจ้านายและเผลอๆเป็นหัวหน้าองค์กรอย่างคุณ
อ่ะ อันที่หนึ่งเลยนะพี่ตั้งแต่เราเด็กๆอะค่ะคือบุ๋มว่าหลายคนมากที่เรามีโอกาสได้เจอเด็กๆปัจจุบันนะ
อืม
คือมันชอบดูถูกงานที่มันทำอะพี่
อืม
สมมติเรียนจบมาพ่อแม่มันส่งปริญญาโท กลับมาถึงปุ๊บ คือคิดเองหมดอะว่าตัวเองต้องได้เงินเดือนเท่านั้นเท่านี้ต้องคือมันไม่ใช่
เออ เออ
ทำไมไม่มองให้มันเป็นเรื่องสนุกอะ
อืม
วันนี้เลยอยู่ออกจากท้องพ่อท้องแม่มาออกจากอ้อมอกพ่อแม่ได้มา
อืม
entry เข้าไปในองค์กรอย่างเงี้ยมองหาข้อดีของมันเนี่ยบุ๋มเป็นคนไม่เคยดูถูกงานที่ตัวเองทำนะพี่ เราพูดเสมอว่าแบบเราเรียนรู้จากกระดาษซีล็อกอะค่ะ
อืม
ตอนที่ทำงานใหม่ๆอะค่ะ เราไปทำบริษัทอันหนึ่งโฆษณาชื่อ Leo Burnett นะคะดังมากสมัยก่อนบุ๋มเป็นคนที่เรียนรู้จากกระดาษซีล็อกพี่อะไรรู้ป่ะพี่
กระดาษซีร็อก
กระดาษซีล็อกอะค่ะ จะถูกใช้ให้ไปซีล็อกงานพี่ทุกคนในห้องหรือเด็กๆก็คงดูเนาะซีล็อกงาน
อืม
เราทำไมรู้ไหมพี่บุ๋มชอบไปเปิดดูไว้ว่าแบบอีกระดาษรีไซเคิลเนี่ย
เออ
เฮ้ยมันมีความรู้เต็มเลยอะ
เออ
เราก็ไปดู
อย่าบอกนะคุณเก็บกระดาษรีไซเคิลมาอ่าน
บุ๋มกระดาษเก็บกระดาษรีไซเคิลแล้วกลับไปอ่านที่บ้านพี่ แล้วพี่รู้ป่าวว่าการที่บริษัทโฆษณาค่ะ พวก planner หรือว่าclient service อะค่ะเขาจะทำ strategy อะหรือแบบกลยุทธ์เต็มเลย
อืมกลยุทธ์ คุณก็ได้อ่านเขาหมด
อ่านหมดเลยเพราะพี่พวกนี้เขาไม่รีไซเคิลไง
เออ
ผมก็หยิบไปอ่านแล้วก็จะแบบ take note ว่าอ๋อคำนี้มันหมายถึงอะไรวะ
เออ
แล้วก็จดจดจดไว้เต็มเราจะพูดเสมอว่าความรู้หลายอย่างอะมันอยู่ในกระดาษรีไซเคิลนะอยู่ไปหยิบมาอ่านดิอย่างเงี้ย
สิ่งที่คุณ ทำทันที ในวันนั้น จุดเริ่มต้นของการเข้าสู่วงการเนี่ยวงการอาชีพคืออะไรในความคิดของคุณ
คือเราเป็นคน เห็นทุกอย่างดีหมดอะพี่ คนชอบพูดว่าแบบเราจะเป็นแบบเฮ้ยอันนี้ก็ดีว่ะอันนั้นก็ดีคือมันดีอะพี่คืออย่างเงี้ยสมมตินะแบบวันนั้นเลยเราเห็นแล้วเฮ้ยทำไมกระดาษรีไซเคิลมันเต็มเลยวะ แล้วก็ไปหยิบมาอ่านแล้วเราก็ทำเลยอะพี่ก็หยิบมาอ่านเสร็จปุ๊บวันต่อมาแม่งบุ๋มไปถามหัวหน้าเลยพี่คะอันนี้คือเขาทำอะไรเขาก็งงว่าบุ๋มไปรู้เรื่องได้ไง
อืม
วันนั้นเลยถ้าอีเด็กคนนี้คิดอีกแบบหนึ่งสมมติว่าวันที่คนเดินไปใช้ซีล็อกอีนี่คิดอีกแบบหนึ่งว่าแม่มาใช้เราอย่างนี้ได้ไงวะ
เออ
แล้วก็ผ่านไปมันคือบุ๋มว่าเราเห็นคุณค่าของทุกอย่างที่เราทำอะ
อุ้ยบทสนทนานี้ดีมากนะมันทรงพลังมากเลยคือถ้าคุณเดินไปที่เครื่องซีล็อกเนี่ย
มันพี่แค่วินาที
แล้วคุณมองว่าคุณกำลังถูกใช้ซีล็อกอยู่คุณเซ็งกระตายกับชีวิตและงานของคุณคุณช่างแม่งแล้วก็ทิ้งไปเลย
นั่นนะ
คุณจะไม่เจอโอกาสเลยนะ
แล้วพี่รู้ป่าวว่าโอกาสมันมีอยู่เต็มเลยในนั้นนะแล้วตอนหลังบุ๋มก็ไปสีเก็บอะไรไม่รู้มาเต็มเลยเว้ย
เออเออเออ
แล้วความคุ้มกว่าคืออะไรอ่านเสร็จปุ๊บ
อ่า
เอามาเขียนรีไซเคิลข้างหลังเสร็จปุ๊บเก็บ
อ่า โอ้โห
ขายขยะต่อได้อีก
เจ๋งมากเลยครับคุณบุ๋มนี่กลับมาเรื่องการเป็นมนุษย์เงินเดือนหน่อย
อ่ะ หนึ่งอ่ะที่เราบอกนะคือเราเห็นโอกาสอยู่รอบตัวตลอดเวลา
อืม
สองเราไม่เคยดูถูกงานที่เราทำเลยพี่คือบางทีคนแม่งคิดว่าเฮ้ยบุ๋มโชคดีว่ามาถึงวันนี้เราไม่อยากถามเฮ้ยรู้เปล่าว่าทำอะไรมาก่อนวะ
อืม
เคยรู้ไหมว่าเราทำอะไรมาก่อนบุ๋มแม่งเป็นตั้งแต่แบบตอนที่เรียนอุตายแล้วเริ่มพูด อย่างนี้ที่บุ๋มบอกคือเราอะรักงานที่เราทำและบุ๋มว่านะพี่แบบเด็กๆเลยอะคนที่ดูอยู่ในทุกวันนี้
ครับ ครับ
ยุ้ยเป็นคนสะสมลิ้นชักเยอะๆพี่บุ๋มพูดเสมอลิ้นชักคืออะไรพี่
อืม ครับ
ลิ้นชักก็คืออีประสบการณ์ที่เราทำตั้งแต่เด็กๆแหละที่บอกนะพี่เราเรียนจบมาปุ๊บเราถูกแบบไปเป็นเลขาของผู้บริหารพี่คนนั้นเขาใช้บุ๋มไปซีหรอกใช้เราจัด
อืม ครับ อืม
filing เราทำหลายอย่างมากแบบถูกไปจัดงานอีเวนท์ที่ต่างจังหวัดอันนี้แม่งเล่าแล้วมันมากคือเราเคยต้องแบบไปจัดอีเวนท์ที่ต่างจังหวัดปรากฏว่ามันเป็น
อืม
account ขายปุ๋ยอะพี่กำลังจัดกระติกน้ำอยู่พี่ตลกมากนักร้องลูกทุ่งคนนึงเขาก็ร้องปรากฏว่ามีเสียงปืนดังปั้ง
อืม
บุ๋มจำได้เลยว่าตอนนั้นน่ะ รักอีกระติกที่เรียงไว้อะพี่มากกว่าชีวิตตัวเองรวบอีกระติกทั้งหมดแล้วก็ไปมุดใต้โต๊ะ
อืม
คือเราแบบคิดว่าเฮ้ยแบบ คนรู้ไหมว่าเราเคยทำอะไรมาบ้าง
ครับ
เคยแบบไปทำจัดบูธอะไรไม่รู้เยอะแยะไปหมดเลยค่ะถ้าวันนั้นเลยเราดูถูกงานที่เราทำเขาให้เราทำแล้วเราไม่ทำทุกวันนี้ผมไม่มีลิ้นชักเยอะขนาดนี้นะพี่พูดเรื่องแบบ
ลิ้นชักหมายถึงว่าคลังความรู้ใช่ไหมล่ะ
คลังมันเยอะอะพี่มันเยอะแล้วคนยิ่งมีลิ้นชักเยอะอะพี่มันจะมีสต็อกเยอะ
อืม
แล้ว แต่เด็กหลายคนปัจจุบันนี้คือถ้าลิ้นชักมันน้อยอ่ะมันไม่รู้จะชักอะไรเมื่อตอนที่อันนี้นะคะ แล้วก็อีกอันหนึ่งคือบุ๋มเป็นคนเรารักงาน
ครับ
คือหลายคนน่ะ เด็กสมัยนี้คืออ่ะบางทีเราไม่มีโอกาสเลือกงานอะพี่
อืม
แต่บุ๋มบอกเลยนะว่าเราเป็นคน คนเราอาจจะไม่มีโอกาสได้ทำงานที่รักอะค่ะแต่เราต้องรักงานที่เราทำพี่
อืมสำคัญมาก
ถ้าทุกวันนี้เลยนะพี่แบบเราพูดจริงตื่นมาแล้วแบบแค่คิดนะว่าแบบแม่งตื่นมาถึงแม่งไม่อยากไปทำงานบุ๋มจะบอกลูกน้องว่าลาออกไปเลย
อืม
อย่าไปอยู่ เพราะอยู่คือมันดูถูกตัวเองอะ
อืม
คือมันยิ่งเราคิดว่างานเราเฮงซวยเฮงซวยนั่นคือการด่าตัวเองอยู่นะ
ครับดังนั้นอันดับแรกคือต้องรักในสิ่งที่ตัวเองทำ
ถูก
สองก็คืออะไรอีกครับ
สองคือเห็นคุณค่าคือรักในสิ่งที่ตัวเองทำนะคะ แล้วก็ทุกอย่างมันคือโอกาสรอบตัวเราค่ะ
ครับ
ทุกอย่างคือโอกาสรอบตัวเรา แล้วก็ที่สำคัญก็คือที่บอกอะค่ะ ว่าแบบวันนี้เลยทำงานให้มันมากกว่าเงินเดือน คืออะไรพี่อย่างนี้เราบอก
ทำงานให้มากกว่าเงินเดือน
พี่เคยจ้างเด็กๆไหมคะเด็กๆมันชอบแบบนี้
สมมติ 18,000เริ่มต้นกูก็จะทำแค่18,000นี่แหละ
อ่ะ อ่ะ อ่ะถ้าทำอย่างนี้นะ
ฉันก็จะทำแค่นี้พอกลับบ้านละ
อ่ะ อ่ะอย่างนี้ normally คนปกติอะค่ะ มันเป็นอย่างนี้พี่ คือบุ๋มบอกเลยว่าบุ๋มจะคิดสอง step เสมอ สมมติตอนเด็กๆเป็น officer
ครับ
อีนี่บ้า อีนี่จะคิดว่าฉันเป็น manager ไม่รู้ว่าพี่เราคิดว่าเฮ้ยถ้าวันนี้เลยนะแบบ เราคิดว่าเราได้เงินเดือน18,000มันมีอีกคนที่อยู่เท่าเราอะได้เงินเดือน18,000เท่ากันหมดเลย ถ้าอยู่ทำงี้อยู่จะมีโอกาส outstanding ปะไม่มี
ถ้าคุณทำแบบคนอื่นก็ไม่เด็ด
ก็ไม่เด่น ก็ได้เท่านั้น เราเป็นคนที่คิดชีวิตสอง step เสมอ พอวันหนึ่งเป็นอี manager อีนี้ก็จะคิดว่าเฮ้ยกูเป็นแบบ director ว่ะ
อืม
วันนี้ทำงานที่นี่ก็เป็นผู้บริหาร นี่คือคิดเหมือนเป็นเจ้าของ
อืม
คิด ahead ตลอดเวลา บางคนก็บอกว่าเฮ้ยบุ๋มบ้าเปล่าวะทำอะไรเยอะแยะขนาดนี้ บุ๋มบอกเลยนะว่าแบบเงินที่เขาให้เราก็เรื่องหนึ่งนะ แต่สิ่งที่เขาไปเอาไปจากเราไม่ได้คือนี่พี่
อืม
สิ่งที่อยู่ในกระบาลเรา
ครับ
กับสิ่งที่อยู่ในเนี้ยบุ๋มบอกแล้วคนเราอะค่ะ เราจะสอนลูกน้องเราเสมอนะ เราจะไม่สบายใจมากๆ ที่เราถามพนักงานว่าทำไมถึงทำงานที่นี่
อืม
แล้วเขาตอบว่าเขารักคุณบุ๋มมากเลยอะ
อืม
เขารักผู้ก่อตั้ง เขารักบริษัทบุ๋มบอกเฮ้ย you รักอันนี้ถูกต้องแต่จริงๆแล้วถามจริงๆเหอะ คนเรามันต้องรักตัวเองก่อนเว้ย
อืม
เราพูดเสมอว่าแบบคนเรามันต้องรักตัวเองอะพี่ รักจนล้นหัวใจอะค่ะ
ครับ
ความรักตัวเองคืออะไร ไม่ใช่เห็นแก่ตัวนะคะ รักที่นี่นี้คือรักในงานที่เราทำรักศักดิ์ศรีของเราอะพี่ถ้าวันนี้เดินมาทำงานแล้วแม่งด่างาน
อืม
มันคือด่าตัวเองอยู่อะแล้วก็ที่สำคัญคือการทำงานนะคะเราอย่าคิดว่าเรา มันทำให้ตัวเองอะค่ะทำงานให้ตัวเอง อย่าคิดว่าเขามาเอาเปรียบเรา
อืม
วันนี้เลยคิดอีกแบบหนึ่งนะพี่สมมติว่าแบบบุ๋มทำงานที่นี่แล้วได้รับโจทย์อะไรที่โคตรยากเลยอะมันจะกลายเป็นเกมที่อุบาทอะพี่สมมติว่าได้โจทย์ยากปุ๊บอีนี่คิดละเฮ้ยบริษัทแม่งเอามาเปรียบเอาเปรียบเรานี่หว่า
อืม
พอเราเริ่มคิดนี้ปุ๊บเราก็จะ react เอาเปรียบกู
อืม
มันจะเป็นเกมของความอุบาทเลยพี่ว่าแบบต่างคนต่างห่วงว่าใครจะมาเอาเปรียบกันและกันแต่เราเชื่อเรื่องกฎของแรงดึงดูดนะพี่ถ้าเราดูด
อืม เออ
บุ๋มปล่อยพลังบวกออกไปอะ
เออ
คนตรงข้ามก็จะรู้ว่าไอ้นี่แม่งบวกมันก็ส่งพลังบวกกลับมาต่างคนต่างบวกแล้วมันจะกลายเป็นแบบ1 บวก 1มันเท่ากับล้าน
พลังบวกมันแทรกไม่ได้หรอกมันแทรกไม่ได้
มันแซงไม่ได้
มัน feel ได้เวลาลูกน้องให้พลังบวกกับเรา
ใช่ ใช่
ไม่ได้แสร้งทำเรารู้สึกเรา feel ได้หรือว่าเราตั้งใจจะให้กับเขาเขาก็รู้สึกได้
ใช่ ใช่
ถ้าได้โจทย์ยากต้องใช้กฎแรงดึงดูดเราต้องปล่อยพลังบวกนะครับ
อืม
คุณสุริยวุฒิบอกว่าในโรงงานคิดให้ก็โดนนายด่าแล้ว
อ่ะ
คิดให้ก็โดนนายด่าแล้ว
อันนี้ค่ะอ่ะอันนี้ค่ะขอฝากบอกแบบเจ้าของทุกคนอ่ะ วันนี้นะพี่สมมติพี่จ้างลูกน้องมาเต็มเลยในนี้นั่งอยู่10 คนใช่ปะคะ
ครับ
การที่เราจ้างคนคนหนึ่งมาจ้างพนักงานมาเพราะอะไรคะพี่
ครับ เราอยากจะให้เขาช่วยเหลือเรา
อ่ะ เราอยากให้เขามาช่วยเหลือเราดังนั้นเลยเมื่อไหร่ก็ตามที่คุณไปด่าลูกน้องค่ะสมองคนเรามันจะปิดพี่
ครับ
คราวนั้นเขาก็จะคิดว่ามึงด่ากูรอบหน้ากูไม่บอกอะไรละ
ครับ
งั้นก็หัวหน้าก็ทำไปคนเดียว
เลิฟพูเลิฟถามว่าเราควรเริ่มธุรกิจในยุคนี้แบบไหนคะ
ควรจะทำจากสิ่งที่ตัวเอง passion ก่อนนะคะ
คุณ นิรัตน์บอกว่าสร้างแรงบันดาลใจยังไงให้ลูกน้องรักงานที่ทำคะ
ให้เขารักตัวเองก่อนนะคะคือคนเรา basically มนุษย์ รักตัวเองมนุษย์อยากทำให้ตัวเองก่อนทำให้เขาเห็นว่าสิ่งที่เขาทำมันได้ประโยชน์กับตัวเขา
คุณภัทรนันท์เปิดร้านเย็นตาโฟทำงานประจำด้วยค่ะ เริ่มมีการจ้างพนักงาน
อ่า
เพิ่งเริ่มระบบ
ค่ะ
ยังไงต่อดีคะ
ถ้าเป็นไปได้นะคะพยายามบิวคนแล้วก็หาร่างทรงค่ะที่เป็นเหมือนตัวคุณนะ
ครับ
ให้เขารักสิ่งที่เขาทำแล้วเขาจะช่วยคุณได้
อาจารย์มานเรียนถามคุณบุ๋มครับกำลังเปิดสถาบันภาษาซึ่งเป็นโรงเรียนสอนภาษาอังกฤษในหัวเมืองใหญ่ในภาคใต้ขอบคุณในความรายละเอียดของคุณนะฮะ
ค่ะ ค่ะ
เราจะเจาะตลาดกลุ่มผู้เรียนยังไงให้เร็วและมีประสิทธิภาพมากที่สุดครับ
ก็ต้องถามตัวเองก่อนทำไมไปเปิดอะค่ะ ถ้าวันนี้เลยคุณยังมาถามว่าคุณไปเปิดยังไงคุณที่หนึ่งก็คือต้องดูว่าตรงนั้นมันมี target เราหรือเปล่า ถ้าไม่มี target แล้วคุณจะไปเปิดทำไม
นงลักษณ์ถามว่าลูกน้องเลยหลายคนมาทำงานจะดีแต่แรกแรกพออยู่ไปอยู่มาก็แปลงร่างเหมือนกันหมดเลยค่ะ ทั้งที่เราก็ดีทุกอย่างนะคะให้ความช่วยเหลือทุกอย่างแม้กระทั่งเรื่องครอบครัวนะคะ
ก็ต้องถามตัวเองว่าตัวเองดีกับเขาจริงหรือเปล่าค่ะ คนเราอะมันชอบคิดว่าตัวเองดีค่ะเพราะคุณไม่มีกระจก
คุณก่อบอกว่าบอกได้คำเดียวว่าเป็นความคิดที่ถูกต้องในแง่มุมคิดอันนี้คอมเมนต์นะฮะ
ค่ะ
อยากได้คำแนะนำในการคุมลูกน้องค่ะลูกน้องไม่รักงานเลยคิดลบกับเราและงานจากชอเจริญไฮเทคครับ
คือเราเป็นคนคือบางทีอะค่ะ คือบางที basically อะค่ะเวลาที่ เราบุ๋มเชื่อเรื่องนี้นะพี่แบบบางทีเราอย่าไปด่าคนอื่นนะคะ
ครับ
เราต้องดูตัวเองก่อนว่าเราดีกับเขาหรือยัง แล้วก็ถ้าวันหนึ่งเลยเราพยายามทำดีกับเขาที่สุดแล้วแต่เขายังไปให้เขาไป
ครับ
เราอย่าทำให้บริษัทเรามีออกซิเจนเอ้ยเราอย่าทำให้บริษัทเรามีคาร์บอนไดออกไซด์
เด็กหญิงก้อยจะทำยังไงถ้าเราเจอเพื่อนที่ทำงานที่เอาแต่ชมตัวเองคิดว่าตัวเองดีทุกอย่างชอบเปรียบเทียบเราค่ะ
เราเปลี่ยนเขาไม่ได้ค่ะเปลี่ยนตัวเองดีกว่า ถ้าเขาชอบชมตัวเองมากๆลองฟังสิคะว่าสิ่งที่เขา ชมตัวเองมันมีข้อดีข้อเสียยังไงแล้วปรับปรุงตัวเอง
คุณอโบไซมอนคำถามนี้เป็นคำถามที่คนถามเยอะมากเคยคิดอยากทำธุรกิจแต่ไม่รู้จะเริ่มจากตรงไหน
บุ๋มตอบ
และไม่รู้จะทำธุรกิจอะไร มึนละยังไงดี
มือละบุ๋มว่าหลักๆเลยอะค่ะทำสิ่งที่ตัวเองรักกับพี่เพราะอะไรรู้ป่ะงานอะอยู่ต้องอยู่กับมันตลอดเวลาเว้ยเริ่มต้นจากสิ่งที่ตัวเองชอบก่อนรู้ป่ะพี่ก่อนที่เราจะมาทำงานที่เนี่ยค่ะบุ๋มก็เป็นคนที่เคยคิดอย่างนี้นะ
ครับ อืม
เฮ้ยอยากทำธุรกิจส่วนตัวมากเลยอะแบบทำอะไรดีวะ
อืม
ก็เลยตั้งต้นไม่ทำอะไรแต่สุดท้ายก็ไม่ได้ทำนะคะก็คือแบบอยากเปิดร้านก๋วยเตี๋ยวชอบกินก๋วยเตี๋ยวคือบุ๋มว่าถ้าเราทำอะไรที่เรารักมันนะคะเราจะทำมันได้ดี
ครับ สุรัตน์ถามว่าธุรกิจอะไรที่เป็นสิ่งที่น่าทำที่สุดในตอนนี้สำหรับมนุษย์เงินเดือนครับ
ทำอะไรเกี่ยวกับออนไลน์
อ่ะขยายความนะครับผม
ทำอะไรคือตอนนี้ทุกคนนะคะพร้อมจะสเปน บุ๋มว่าโลกออนไลน์ตอนนี้มันกำลังมามาก
กลับมาที่คำถามต่อนะครับสันทนาบอกว่าถ้าเจ้านายไม่จริงใจกับลูกน้องเราควรที่จะจริงใจกับองค์กรด้วยหรือคะ
คือคิดดูดิถ้าวันนี้เลยแล้วคุณมีสิทธิ์อะไรไปจัดเจ้านายว่าเขาไม่จริงใจกับองค์กร คุณไม่มีสิทธิ์จัดบุ๋มไม่ตัดสินใครนะพี่เราเชื่อหลักอันนึงเลยว่าบางทีมนุษย์ชอบไปโทษคนนั้นคนนี้อย่าไปโทษฟ้าโทษฝน เขาไม่รักองค์กรเรื่องของเขา ดีออกที่เขาไม่รักองค์กรเป็นโอกาสของเราพี่ เราจะโชว์ว่าเรารักองค์กรเว้ย ให้คนข้างบนเห็นวันนั้นโอกาสจะมาถึงคุณก็ได้
นี่คุณเป็นเหมือนกับหมอนะมาช่วยรักษาหลายคนคนสนใจเยอะมากทั้งเรื่อง HR เรื่องการทำงานในองค์กรจริงๆจริงๆคนสนใจเยอะมากคุณปลั๊กบอกว่าทำยังไงให้พนักงานในองค์กรเติบโตไปพร้อมกันไม่ให้รู้สึกไม่เท่าเทียม
ขอถามนะขออ่านบ้าง เติบโตโอเคบุ๋มว่านะพี่เราชอบคำพูดหนึ่งมากเลยค่ะเขาบอกว่าบุ๋มเคยได้ยินคุณปัญญานิรันดร์กุลให้สัมภาษณ์อะค่ะ
คือ
เขาบอกว่าคุณปัญญาบอกว่าผมเป็นคนชอบให้โอกาสคนนะ
อืม
แต่คนคนนั้นน่ะต้องเป็นคนที่แสดงให้ผมเห็นว่าเขาอยากได้โอกาสนั้นจริงๆหน้าที่หัวหน้าที่ดีคือคุณต้องให้โอกาสคน
ครับ อืม
ให้โอกาสไปอยู่ในมือคนที่อยากได้มันไม่งั้นโอกาสแม่งจะกลายเป็นอากาศพี่
โอ้โห
จริง
โอกาสจะกลายเป็นอากาศ
มัน
วันลบเข้าเรื่องการเปิดร้านนะฮะ
ค่ะ
ทำยังไงให้ร้านเป็นจุดที่น่าสนใจกรณีคู่แข่งแบบเดียวกันเยอะอยากได้แนวคิดครับ
ง่ายๆเลยพี่ หา DNA ตัวเองให้เจอ
ยังไงเอ่ย
DNA คืออะไรคนเราทุกคนมี DNA ที่ไม่เหมือนกัน เหมือนกันสมมตินะพี่วันนี้เลยสมมติพี่วูดดี้ขายชมพู
อืม
มันมีชมพูเยอะแยะเลยในท้องตลาด แต่ความเชื่อ ที่วันนี้คุณภาทำชมพูมาเพราะอะไรอะพี่บุ๋มว่าไม่มีใครเหมือนเขา
อืม
ถ้าวันนี้เรามี DNA ที่เราเป็นตัวตนอะพี่ต่อให้ใครก็ copy ไม่ได้
อืม
เหมือนกันวันนี้บาร์บีคิวพลาซ่านะพี่ เราเชื่อเรื่องอะไร เราเชื่อเรื่องความสุขของมนุษย์
ครับ
อยากให้มื้อของเราเป็นมื้อที่ดีที่คนได้มีความสุขกัน วันนี้ทำธุรกิจอะไรก็ตาม หา DNA และความเชื่อตัวเองให้เจอ
ครับ คุณออนจิราสำหรับเด็กจบใหม่มีอะไรแนะนำไหมคะ
เออ
คุณบุ๋ม
ได้งานอะไรนะทำมันไปเลยเว้ยเด็กจบใหม่เลยนะ
เด็กจบใหม่เลย แนะนำอะไรดีตอนนี้มันเบอร์อยู่
งงๆใช่ไหมคะ
กูไปไหนดีกูไปไหนดี
กูไปไหนดี บุ๋มถามตัวเองก่อนว่าตัวเองอยากทำอะไร แล้วก็
ตอบไม่ได้ฉันไม่รู้ฉันอยากทำอะไร
ถ้าตอบไม่ได้ใช่ไหม ไม่งั้นใคร offer มาไปทำเลย สมมติได้งานที่ไหนมา ลองโปรยไปสมัครไปเลยที่ไหนได้งานมาปุ๊บไปทำเพราะอะไรรู้ป่ะพี่
เยี่ยม เยี่ยม
สุดท้ายแม่งมัวแต่เลือกอยู่ที่บ้าน ก็นั่งรอไปดิอันนั้นก็ไอ้นี่ก็ไม่เอา ไอ้นั่นก็ไม่เอา
งั้นทำทันทีทำเลย
ทำไปเลย เพราะอะไรรู้ว่าพอเราลงไปทำอะเราจะรู้ว่าเออ job นี้ไม่ชอบว่ะ
อืม
ไม่ชอบก็อย่าไปคิดเปลี่ยนใหม่ พี่รู้ว่าตอนบุ๋มเด็กๆอะค่ะ บุ๋มเป็นคนที่แบบเปลี่ยนงานโคตรบ่อยเลย
อืม
ตอนเราทำงานวงการโฆษณา บุ๋มทำงานเต็มที่แค่ปีกว่าบุ๋มออกเลยพี่
เออ
ก็มันไม่ชอบอะก็เปลี่ยนถ้าจะไปทนทำไมวะ
เออ
เพราะอะไรพี่ก็กลับมาเหมือนเดิมว่าเราเป็นคนที่ว่าอยู่กับอะไรต้องมีความสุข
ถ้าคุณหรือมึงไม่ทน เปลี่ยนได้แต่ขอให้
ทำก่อนลองก่อนเว้ย
ลองถูกป่ะ ไม่ใช่ว่ามึงไม่ลองแล้ว
เออ แล้วก็แบบอย่าไปโทษฟ้าโทษฝนน่ะ
คุณ นีเซ็งควรสมัครนายกเลย
เฮ้ย
คุณอยากเป็นนายกหญิงคนที่สองของเมืองไทยไหมฮะ
นายกสมาคมตลกหรือเปล่าคะ
<laughs> อ่ะ
พี่รู้เปล่าว่าไหนๆก็ไหนๆอะค่ะ คือเมื่อกี้ขับรถมา พี่รู้เปล่าว่าแบบ แต่ก่อนนี้นะเราเชื่อเรื่องหนึ่งมาก
ว่า
ตอนเด็กๆอะค่ะ เคยอ่านหนังสือ The Secret ไม่เคยอ่านตอนเด็กๆตอนเด็กๆงี่เง่ากว่านี้ ตอนนั้นยุคที่พวกเราวัยรุ่นอะพี่หนังสือ The Secret มันดังมากใช่ปะ
Run Bar บาร์สักอย่าง
เออหนังสือเล่มนี้มันชอบพูดว่าคิดไงแล้วจะเป็นอย่างนั้นแต่ก่อนนี้บุ๋มพูดเสมอหนังสืออะไรปัญญาอ่อน
อืม เออ
คิดว่าจะเป็นนางแบบก็เป็นนางแบบดิคิดว่ารวยแล้วกูรวยปัญญาอ่อน
ใช่ใช่
พี่แต่พี่รู้เปล่าว่า
กูก็คิด
พี่
แต่เดี๋ยวนี้กูคิดว่าเชี่ยกูน่าจะเชื่อมึงตั้งแต่ตอน
เจอ ใช่
<laughs> กูโง่อยู่นานมากไอ้ห่าแบบ
โง่ มาก แม่ง
คือทุกอย่างในโลกนี้นะถ้าคิด
มัน possible พี่คิดไงแล้วมันจะเป็นอย่างนั้น
มันเป็นไปได้หมดทุกอย่าง
พี่รู้ว่าอะไรที่ผมบอกอะว่าแบบ วันนี้ใครจะรู้ว่าอีหมวยเนี่ย จะมานั่งกับพี่วูดดี้อะบ้าเปล่าวะ
คนไม่เชื่อเรื่องพลังตัวเองหรือเปล่า
พี่รู้ป่ะมันเชื่อมันเป็นเรื่องจริงมาก มันจริงพี่
แชร์นะ
อ่ะ
ขอขั้นนาทีเดียว
ขอโม้นิดหนึ่ง
3 ปีที่แล้ว คุณไม่มีวันจัดงานเทศกาลสงกรานต์ที่จะมีดีเจระดับโลกและบัตรโซเอาไม่มีวันเพราะคนไทยเที่ยวหลังกับเที่ยวบนกระบะ
แล้วเป็นไงล่ะ อ่ะ
หรือว่าอะไรนะไปข้าวสารงานแบบนี้ไม่มีวันเกิดขึ้น เดี๋ยวกูจะทำให้ดู
แล้วเป็นไงล่ะ
ปีที่ 3 ปีนี้โซเอาก่อนงาน
บัตรหมดค่ะ เออ
นี่คือเรื่องแรก2คุณจะไม่มีวันขายสินค้า
อ่า
มึงแค่เป็น
บ้าเปล่าเออ
talk show host พิธีกรอะไรครับจะขายสินไม่มีวันขายสินค้าที่คนทั้งประเทศต้องใช้
แล้วไง ล่ะ
Korea King Korea King มันมายังไง
มันเป็นไงล่ะ
คือบอกว่าเฮ้ยเราต้องคิดเราต้อง
Everything possible แม่งต้องเชื่อ
no เราต้อง
เชื่อ
ว่าทำอะไรดีตอนนี้รับจ้างอายุจะ 40 ปีแล้วค่ะจากคุณเหน่งเนี่ยบางคนอายุเยอะ ยังรับจ้างอยู่แต่ก็ไม่รู้จะไปไหนต่อทำอะไรดีคะตอนนี้รับจ้างอายุ 40 ปีแล้วค่ะ
อีนี่ไงอีนี่ก็รับจ้างอยู่
อ่าอ่าอ่า
อีนี่ก็อายุ40แล้วเหมือนกันนะพี่
เออเออ
คือบุ๋มว่าสุดท้ายอะค่ะ ถ้า คือเหมือนที่พูดตอนแรกนะพี่เงินเป็นสิ่งสำคัญแต่มันไม่ใช่ทุกอย่างในชีวิตนะ
อืม
เหมือนกันรับจ้างอะไรบุ๋มก็รับจ้างอยู่ในทุกวันนี้ แต่เราต้องหามุมที่เราอยู่แล้วเรามีความสุขอะพี่
น้ำตาลเปลี่ยนงานบ่อยมากค่ะมันไม่แย่ใช่ไหมคะ
เปลี่ยนไปเลยลูก เปลี่ยนไปเลย
คุณพลอยพพัฒน์ทำยังไงดีคะ มีพี่ที่ทำงานน้อยกว่าเราแต่ได้เงินเดือนมากกว่าเราเปรียบเทียบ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 
เอาอีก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 เดี๋ยวไปเปรียบเทียบกับใครไง
เปรียบเทียบ เราทำแล้วเราก็คิดว่าไม่คุ้มเงินเดือน
อูเนี่ยเหมือนแสดงว่าไม่ได้ดูหรือแบบแล้วไงต่อคะ
ยังไงดียังไงดี
เรื่องของเขาพี่
เออ
รู้ว่าอะไร
<laughs> มนุษย์เราชอบเปรียบเทียบตลอดเวลาเลยโอ้โห
อย่าไปยุ่งกับชาวบ้านเมื่อกี้นะพี่ตอนนั่งรถมาถามน้องเลยค่ะ
เออ เออ
บุ๋มแม่งฟังเพลงอะไรหรือเปล่า
โอเพลงอะไร
ตั้มสมประสงค์เพลง
อ่า เพลง
ต้องดีกว่าเก่าแข่งกับตัวเองอะพี่คือแบบ
อ่าอ่าอ่า อ่า มันร้องยังไงวะผม
เราไม่ ต้องดีกว่าเก่า ต้องแซงคนเก่า
อ๋อ เออ
คือพี่เอาว่าเราไม่พูดเลยนะว่าแบบคนที่ดูอยู่อะ เงินเดือนเนี่ยไปรู้เรื่องของคนอื่นจะไปรู้ทำไมวะ
เออ เออ
รู้แล้ว
เออเออ
เงินเดือนรู้ว่ามีสองอย่างพี่ เยอะกว่าเป็นไง
อืม
เครียด
ใช่
เกลียดแม่ง
ใช่
น้อยกว่า
ทำไมมันได้ของกู
น้อยกว่าเป็นไง สะใจ
เออ
สะใจแล้วไงอะ ไม่ไปรู้ทำไมวะ
เออเออเราจะบอกพนักงาน Woody World เสมออย่าไปเปิดซองเปรียบเทียบโบนัสเงินเดือน รู้ไหมว่าพอพูดปุ๊บเกิดอะไรขึ้น
แม่งแก่เลย
เธอได้เท่าไหร่เธอได้กี่เดือนหลายพวกที่แบ่งเลยโอ้กูได้หลายคนที่ไม่ได้ก็เครียดโลกจะแตกตายโอ้
เหมือนโลกคือ
แต่มึงไม่เคยดูแล้วมึงไม่ทำ
ใช่เพราะอะไรแล้วเรากล้าพูดเต็มปากทำไมเป็นอย่างนี้เราก็เคยเป็นพี่
เออ
คือมันเคยผ่าน process มาก่อนนั้นมันแล้วไงถึงพูดได้เต็มปากว่าแบบ เงินเดือนรู้ไปแล้วมันมีอะไรวะคือกลับไปเรื่องเดิมนะเงินเดือน
คุณจะต้องมองยังไง
สิ่งที่อยู่ในกระบาลเราเนี่ยถ้าวันนี้มาทำงานแล้วเดินกลับไปบ้านแล้วสมองกลวงอะลาออก
โอเค
แต่ถ้าวันนี้กลับไปบ้านได้เงินเดือนแล้วรู้สึกว่าเราฉลาดขึ้นอะ
อืม
ทำ
อืม สิทธิพรอยากรวยต้องเปลี่ยนวิธีคิด คินเทียนบอกว่าได้ความคิดเยอะเลยค่ะคิดบวกสวยส่วนใหญ่จะไปชมนะฮะ เดี๋ยวผมขอคำถามนะฮะ
มีคนด่าไหมเนี่ยถ้าด่าก็จะเสียใจนะ
ไม่มีใครด่าไม่มีใครด่านะฮะ เพิ่งออกจากงานมาทำธุรกิจมาหลายอย่างแต่ไม่สำเร็จเลยจะต้องทำยังไงคะ
ค่ะ ทำต่อไปพี่รู้บอกว่าคนน่ะชอบมาถามว่าเฮ้ยบุ๋มบาร์บีคิวพลาซ่าอยู่แม่งโคตร success เลยว่ะ พี่รู้ว่าจริงๆมันมีอันที่ห่วยแตกเยอะมากอะ แต่ว่าสิ่งที่อย่างนี้คือบางทีอะค่ะเวลาเราล้มอะอย่าไปกระทืบตัวเองซ้ำ
อืม
เคยเป็นไหมว่าเวลาเราอกหักเนี่ยอกหักแม่งก็เจ็บอยู่แล้วพี่ยิ่งไปด่าตัวเองอีโง่อีหน้าตาน่าเกลียด
อืม
พลาดก็ให้มันพลาดไปเราเรียนรู้กับสิ่งที่เราพลาดอะค่ะ เราพูดนะแบบลูกน้องทุกวันนี้แม่งมีอันที่ทำเจ๊งๆหรือแบบเราทำอะไรที่มันเน่าๆไปอย่างเงี้ยต้องเยอะแต่คำถามที่มันมีค่าที่สุดก็คือยูเรียนรู้อะไรจากสิ่งที่มันพลาดเว้ย นั่นอะแล้วมันจะทำให้เรามีแบบ step ahead ตลอดก้าวไปข้างหน้าค่ะ
อีกนิดหนึ่ง be alone ไม่รู้ว่าอยากทำอะไรอยากทำไปหมด
บีอะควรจะไปเปลี่ยนชื่อ Facebook ก่อน Be alone อย่างเงี้
อะไรนะ
ย
be alone เออยังไงยังไงยังไง
<laughs> ก็ be ตั้งจริง be alone เลยอะ
อยู่คนเดียวนะบีนะ
<laughs> Be together ดิลูก
ไม่รู้จริงๆชื่อสำคัญมากนะ
<laughs> มันสะกดจิตตัวเองอยู่เนี่ยพี่
บางคนชื่อห่อเหี่ยว
<laughs> อะไรอย่างเงี้ย
ไม่รู้อยากทำอะไรอยากลองทำไปหมดไม่มีเงินลงทุนค่ะทำไงคะ
be alone ไปเปลี่ยน เนี่ย ก็บีคิดอย่างเงี้ย be alone อะ บีไปเปลี่ยนชื่อ be together เดี๋ยวจะดีขึ้น
Be together นะบีนะ คุณบุญยริศบุญยิงบอกว่าวูดดี้เล่าเรื่องกระบวนการแรงดึงดูดสักหน่อยอันนี้วูดดี้จะเล่าสั้นๆนะ เวลาเราคิดเฮี้ยเฮี้ย
มันจะดูดที่เฮี้ยมา
มันจะดูดที่เฮี้ยมาในชีวิต
มันมา มันมามันมา
เหมือนไอ้ตัวเฮี้ยคนเฮี้ยก็จะเข้ามาเช่น
มันมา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 
เวลาถ้าคุณชอบนินทาชาวบ้านคุณก็จะมีเพื่อนที่ไอ้คนที่นินทาชาวบ้านที่เฮี้ยจะมาแต่ถ้าเกิดว่าคุณเฮ้ยพูดแต่เรื่องดีๆคิดแต่เรื่องบวกคิดแต่จะก้าวขึ้นไป
มันจะดูดอีกคนนินทามา
จักรวาลมันจะดูดคนดีๆแม่งโคตรเจ๋งๆอ่ะ
ถูก มันโคตรมา
เช่นไลฟ์เนี่ยมันจะดูดคนเจ๋งๆที่ดูเราอยู่ในเนี้ย
ใช่
คนที่เชี่ยเนี่ยคือไม่ได้ดูไลฟ์นี่นะ
ให้มันไปอยู่ที่อื่นพี่
คนที่เชี่ยนินทาชาวบ้านไม่ได้ดูไลฟ์นี่อยู่
<laughs>
ผมบอกเลยว่ากี่พัน 4,000 กว่าคนที่ดูไลฟ์นี่อยู่
พี่น่าบอกใจเย็น
คนดีๆทั้งนั้น
ถูก
ที่อยากฟังเรื่องดีๆที่จะดีต่อชีวิต
ใช่
แต่ถ้าคนชอบอะไรที่มันแบบเชี่ยๆเนี่ย
ก็ให้ไปอยู่
จะไม่ฟังเราจะไปอยู่ที่อื่นแล้วตอนนี้ดังนั้นแรงดึงดูดสำคัญมากคิดบวกคนดีๆเข้ามาในชีวิต
ที่อื่น ใช่
แต่ถ้าเกิดคิด
คิดเฮียคิดเฮียอ่ะคิดเฮีย
เชี่ย เชี่ยเชี่ยเชี่ยโทษทีเชี่ยเชี่ยคนเชี่ยเชี่ยก็จะเข้ามา
<laughs> ก็จะมา
แม้กระทั่งแฟน
อ่ะ
เนาะ
อ่ะ
เพื่อนร่วมงานใช่ไหมหรือแม้กระทั่ง
เพื่อน หัวหน้า
ทุกอย่าง
ลูกน้องอะไรนั่นน่ะหมดค่ะ
มาหมดนะครับเราชอบทำทันทีวันนี้มากเลย มันทำให้หลายคนที่ดูอยู่วันนี้เนี่ยไม่ว่าจะเป็นการคิดเรื่องของการปรุงร้านตัวเอง ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของการตัดสินใจอยู่บนโลกนี้กับเพื่อนร่วมงานอีกมากมาย และไม่ว่าจะเป็นเรื่องของการได้เห็นตัวอย่างของคุณเอ๋นะฮะวันนี้มันต้องบอกเลยว่าบุ๋มบาร์บีคิวพลาซ่าทั้งหมดเป็นแค่กุศโลบายในการมานั่งคุยแต่ว่าเราฝันว่าคุณดูทำทันทีของเราในวันนี้แล้วคุณจะตัดสินใจลุกขึ้นมาทำทันทีกับชีวิตของคุณ ในทุกๆด้านนั่นเองนะครับเมื่อกี้